แม่เสาวนีย์ทุ่มเงินซื้อนาฬิกาหรูให้น้องเบสคำสิงห์เป็นรางวัลลูกกตัญญูหลังทำงานหนักทุกวัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่โด่งดังบนโลกโซเชียลขณะนี้สำหรับเบสคำสิงห์ลูกสาวคนโต นักมวยเหรียญทองโอลิมปิกอย่างสมรักคำสิงห์ โดยเธอนั้นมีน้องชายหนึ่งคนก็คือโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งคู่นั้นต่างเติบโตมาในครอบครัวที่เรียกได้ว่าสายนักกีฬาอย่างแท้จริง โดยมีคุณพ่อเป็นนักมวยและคุณแม่เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลทำให้ทั้งสองพี่น้องรักและชื่นชอบในการออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็ก ปัจจุบันลูกสาวอย่างคุณเบสคำสิงห์นั้น ก็ได้หันมาทำเป็นยูทูบเบอร์สาวจนสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำและกลายเป็นเสาหลักของครอบครัว ต้องบอกว่าล่าสุดก็มีภาพอบอุ่นหัวใจสุดๆ เมื่อคุณแม่เสาวนีย์นั้นหรือว่าภรรยาของสมรักคำสิงห์ได้ทุ่มเงินซื้อนาฬิกาหรูให้ลูกสาวอย่างน้องเบส เป็นรางวัลให้กับลูกสาวในความกตัญญูและเป็นเด็กดี โดยงานนี้คุณแม่เสาวนีย์ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมระบุข้อความว่า ซื้อนาฬิกาหรูให้ลูกสาวใหม่อีกด้วย